สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ Anubiz Ds อีกแล้วนะคะ Everdream Valley yeah เอาละเอาละ เริ่มแล้วเริ่มเลย อีพวกนกพวกนี้มันจะไปทำอะไร พืชพันธุ์ฉันหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้ยังไม่โตนะคะ นี่เก็บไปแล้ว รวยเละเทะแน่เลยแบบนี้ เนี่ยมันมีเหล่านกที่บินออกมาจากพวกเนี้ย โอเค โอ้ เราไปขายของบ้างดีกว่า พืชพันธุ์เมล็ดผัก เอาเย่เอาเย่ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ว่าคุณยายจะคุยอะไรกับเรา เห็นขึ้นสัญลักษณ์คุณยาย เอ๊ะเดี๋ยวฉันปักอะไรไว้ สวัสดีค่ะคุณยาย นกอะมันยังไง มันมา attack อาหารแล้วก็ crop ของเราอะค่ะคุณยาย ทำไงได้บ้างคะเนี่ย Scarecrow โอเค เราก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ่นไล่กา นี่ได้มาแล้ว โอเค แล้วก็สัตว์ที่ป่วย เราดูแลมันแล้วเนาะ Good good Locate อันนี้เราทำแล้วนี่ ใช่ใช่ เราสอนแมวเราเรียบร้อยแล้ว Thank you ค่ะคุณยาย แต่ว่าพอดีหนูทำไปหมดแล้วค่ะน้องแมวน่ะ อ่ะ มาดูว่าทำอาหารอะไรที่บ้างนะคะ สตรอเบอรี่ ไอศกรีม ทรัฟเฟิล โอ้ อันนี้ทำได้ cook ไป โชะ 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 โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปขายด้วยนะคะ โอ้ สบายเลยดิ ถ้า tomato เนี่ย โอ้ สบายเลย สบายเลย อยากทำทีเดียวแบบเยอะๆได้ปะ เอา ผิด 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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ โอเค Veggie stew อุ๊ย อันนี้ก็น่าทำจัง Instant cook difficult จัดไป เอากดผิดอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เออ perfect ขวา ซ้าย ขวา เธอโยกอยู่ในฟลอร์ ซ้าย ขวา ซ้าย เอาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ จริงๆน้ำเปล่าเราก็ต้อง ไปหาขวดตามพื้นตามอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มาเติมน้ำได้ โอเค ไป เอาของไปขายดีกว่า โอ้ หมายความว่าตัวเราเต็มมากตอนนี้ เราต้องไป หาเงินนะ เพื่อไปซื้อไอ้นี่ก่อนเลย กล่องเก็บของนะคะ กลัวว่านี้เต็มแล้วเดี๋ยวของมันจะหายเนาะ Teogini floor sort by type space to move item ทั้งหมดเลย จ้ะ เราจะเอาอะไรไปขายได้บ้างนะ อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ อันนี้เอาไปขาย เต็นท์ tomato พกติดตัวไปดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราเอาพวก butterfly ไปขายด้วยนะ ไปขายของกันค่ะ เผื่อจะมีเงินไปซื้อ เชสนะคะ หรือว่ากล่องลังนั่นเอง จริงๆก็พออยู่แหละ แต่ก็ถ้ามีก็ดี ใช่ปะ โอ๊ย ติดติดติด สวัสดีคุณลุง คุณลุงกับควายไบซัน โย ขายของค่ะ อุ๊ย ขายไปให้หมดเลย เพราะว่า มันเต็มอะ ราคาไม่เท่าไหร่แต่ขายได้ นี่ เบอร์รี่ ครีมก็ราคาแรงนะ ว่าไม่ได้ อุ๊ย 4,500 เลยเหรอ โอ้โห ยอดเยี่ยมเกิน ไข่ก็ฟองละ100 ฟลอร์ อันนี้น่าจะทำอะไรได้นะ เดี๋ยวค่อยลองดู butterfly ไป อุ๊ย ได้300ก็โอเคอยู่นะ Milk stain butterfly ไป mouse ขายไป แล้วก็ radish rope เยอะๆเลย เอาแค่นี้ก่อน เผื่อไว้ทำอย่างอื่น นี่ ก็ เห็ดเหรอ เห็ดเอาไว้กินก็ได้ tomato soup โอ้โห ราคาเบาเกิน แต่น้องมันก็ทำง่ายอะ แล้วถ้า อ๋อ ใช้3ฟอง แล้วก็น้ำก็จะกลายเป็นประมาณ 30-60 บาท ก็เอาไปทำกับข้าวดีกว่า ขายเฉยๆมันไม่ค่อยได้ราคาเนาะ มีเงิน 2,600 แล้ว เชส 2,500 ก็โอเคนะคะ คุณผู้ชมอันนี้ แล้วถ้าอันเล็กๆล่ะ เหมือนมันมีเชสเล็กๆด้วยนี่ใช่ไหม small chest 2,000 ฮะ 2,200 กับเท่าไหร่นะ เชสใหญ่ 2,500 โห ก็เอาใหญ่ไปเลยดีกว่า ซื้อไปเลยดีไหม ซื้อไปเลยแล้วกัน 1 อัน โอเค เหลือ 60 บาท น้ำตาจะไหล Get one hay cube sky coal โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปครับ สวัสดีน้องหมา Find the old scarf Find the old scarf เหรอ ผ้าพันคอหรือเปล่า หรือว่า กดตัว J สิ Find the old scarf Old glove Oh yeah main stories ด้วย งั้นเราก็จะทำไอ้นี่ก่อนละกัน ไป เดี๋ยวเอากล่องลังไปวางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปตามล่าหากัน เพราะว่า มันมีนกมากวนเยอะละ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยก็กินเข้าไป มา เชสอยู่ไหน เชส alright alright เอา เดี๋ยวนะ move ยังไงเอ่ย move ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ฉันวางพลาดแล้วก็พลาดเลยเหรอ คุณพระ เอ้า เอ้า มันใช้ร่วมกัน งงเลยอะ What's that? Hold to disassemble ปัง เรียบร้อย ร้องไห้ละเงินที่หามา แต่ว่ามันเหมือนใช้ด้วยกันนะคุณผู้ชมแบบว่า เป็นอันเดียวกันอะเพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะ ถือว่า <sighs> ซื้อบอร์ดมาทำอะไร งงเลยทีเดียว โอเค ไปตามล่าหา Scarecrow นะคะ ในแมป มีบอกพิกัดไหมนะ แถวนี้ โอเค สีฟ้าๆไปนั่นแหละ ไป ตามสีน้ำเงินไป วิ่ง Scarf Scarf เจ้าแมวของเรามันจับ Ladybug ได้ด้วยนะ เตะสักที กำลังหิว โอเค ไป แล้วก็เดินทางกันเลย เอ้า เลยจุดนี้นะ เหมือนอยู่ไม่ไกลเลยอะ อ๋อ อยู่แถวนี้เองหรอกเหรอ ตรงไหนเอ่ย ฮะ ตรงนี้เหรอ ไหนล่ะคะ คุณย่า อาม่า คุณยาย Pick up Pick up เก็บไปให้หมดเลยเจออะไร เก็บ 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 เอ๊ะ เอ้ย หรือว่ามันอยู่ในบ้านเหรอ อ๋อ นี่ไง <laughs> โอ้สกอร์ผ้าพันคอหรือเปล่า ใช่ไหม ไอเราก็เก็บเก้าอี้เก็บนู่นเก็บนี่มา ตั้งก่อนตั้ง เก็บมาทำไมก็ไม่รู้ ตั้ง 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 ตั้งมันไว้ นี่ นั่งปิกนิก แถวนี้แล้วกัน เป็นไง เลิศ แล้วก็ ตั้งป้ายตรงนี้ ปึ้ง ทางเข้าบ้าน เรียบร้อย โอเค put up the scarecrow at the workshop นะฮะ โอเค โอเค ได้เลย ปึ้ง scarecrow อยู่ไหนแล้วเอ่ย นี่ ครบครับได้เลยใช่ไหม อ้าว อ๋อ เราต้องไปเอามาด้วยนะ เอ๊ะ ไอ้แฮทนั่น เหมือนคุ้นๆว่าต้องซื้อ อ๋อ นี่ไง อยู่นี่หนึ่ง สอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อะไรนะ คุณผู้ชม ฉันลืม ถุงมือ นี่ไงล่ะ โอเค ปึ้ง ปึ้ง เรียบร้อย complete จ้า หินนี่หินมันน่าจะเอาจากอะไรนะ อยากได้เหลือเกิน ไป Place scarecrow the spot indicate by grandma ก็คือปักตรงกลางเลยได้ปะ ใช่ไหม คุณยายบอกให้ปักตรงนี้ก็ได้มั้ง place ปึ้ง เรียบร้อย โอ้ red bird house blue bird house white bird house ขาย โอเคเยี่ยม น่ากลัวมาก หน้าตาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร คุณพี่ทำไมน่ากลัวขนาดนั้นคะ หล่อเท่ซะเหลือเกิน ขอแชะด้วยสักนิด ถ่ายภาพด้วย หล่อมาก หล่อมาก แล้วก็มีเจ้าแมววิ่งข้างหลัง น่ารักมาก โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจวันนี้ให้เสร็จนะคะ ก็คือเหลือ ถ่าย small photo นะ แล้วก็เราอยากลองขุดหินได้ปะ นี่ ไม่ได้ อันนี้มันเอาไว้ คนละหน้าที่กันสินะ แล้วเราจะ มันน่าจะเป็น pickaxe ปะ shovel น่าจะขุดดิน hammer ก็ไม่น่าใช่ งั้นคงยังไม่ถึงเวลาของแกสินะ งั้นก็ไม่เป็นไร เศร้าใจต่อไป น่าจะเป็นภารกิจข้างหน้าอื่นๆละมั้งคะ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป ให้คุณยายก่อนนะ Run boy run ไปถ่ายรูปตรงนู้น2จุดแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว ไม่มีอะไรเลยแถวนี้ ไกลแค่ไหนเอ่ย โอ้โห โคตรไกล อ่ะ ไปก็ไป ไกลฝุดๆไปเบย แล้วเราจะไปได้เหรอแบบนี้ เรายังไม่มีสะพานไปดิ ใช่ปะ อุ้ย ตรงนี้ หินพวกนี้อ่ะ ย่อ ย่อ ยังไม่ได้ ตรงนี้หรอ Pretty little flower, a skaty boom bird, and a nina nana. โอ้ย มีแมลงออกมาช้า ข้ามก็ไม่ได้อีก โอ้ ใจร้ายที่สุด ตรงนี้มีปลาให้ตกแน่เลย เราน่าจะต้องไปซ่อมสะพานตรงนั้นนะคะ อ่ะ ไปไป ไอเหมียว ไป ตามมาเร็ว น้องแมวกับน้องหมารักเรามาก ก็เลยตามมา ชิบะ นี่ ไปด้วยกัน ไปได้ไกลมาเร็ว โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย เราเก็บไปแล้วเมื่อกี้ โดยไม่รู้ตัว ตรงนี้ตรงที่เราเจอ ไอ bee smoker เนอะ ไปกันเลย โอ้ เนียว วูดอะหาได้แต่เนียว อะไรนะ เขาเรียกว่า ตะปู คิดไม่ออกว่าคืออะไร ตะปูเรายังไม่มีอะดิ เดี๋ยวรอไปก่อนนะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ เราไปได้หรือยัง ลองซ่อมสะพานฝั่งนี้กันดูบ้างเนาะ วูด14โอ้โหแค่วูดก็ยังไม่มีน้ำตาจะไหล เราตัดต้นใหญ่เลยได้ปะลองดูซิมันจะได้เยอะแค่ไหน ปังเข้าไป อันนี้ด้วยตึง ตึง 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 สวยอยู่นะตอนตัดแล้วมันตกแบบเนี้ย ไปซ่อมเลยจ้าซ่อม เรียบร้อยซ่อมสะพานอันกว้างไกล สะพานเส้นนี้จะพาเราไปที่ไหนคุณผู้ชม ลองถ่ายกันดู แต่น่าจะไปถ่ายรูปได้สักมุมหนึ่งละมั้งนะ ใช่ฝั่งนี้ไป ซ่อมสะพานข้ามมาเลยดูซิเผื่อเราเจออะไรใหม่ๆแบบใหม่แบบสับเอาละได้ใช้งานละ bee smoker ฉัน นี่ พวกแก หนีไปซะ ยอแล้วก็เอ๊ะเราเอาที่จับมาไหมนะ เฮ้ยเอามาได้อยู่ เอ้ยได้ bee แล้วนี่ยอดเยี่ยมปังประดังปังปังฉีดต่ออีกนิดนึงเผื่อมันจะหมดฉีดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเราก็จับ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  เย้ยอดเยี่ยมเก่งมากเก่งมาก เรียบร้อย ข้างในเหมือนมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ ขึ้นในแมปนะคะ ว่าแต่ คือมันต้องมี pickaxe ปะ ที่ขุด มาลองกันดู Give name to animal โอเค มา Swing kick dig The slope is too cheap ไม่ได้นะ กระโดดเข้าไปก็ไม่ได้ด้วยโอ้ติด ฉิบหายละ ช่วยด้วยคุณพระเจ้า โอ้นึกว่าไม่รอดละ โอเคได้ไว้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเราจะสามารถทุบเข้าไปได้ยังไงนะ แต่คิดว่ามันน่าจะต้องมี pickaxe แหละ ใช่ไหมล่ะ ไปถามคุณลุงดีกว่า นี่อะไรเอ่ยกบโอ้ตกใจหมดเลย ซ่อมสะพานข้ามไปได้แต่ทำอะไรไม่ได้ ไป run boy run ฝั่งนี้ เกมนี้ map มันกว้างดีเหมือนกันนะคะ เจ้า Everdream ดูสิ ขุดเหรอ คลิก โอ้ ตรงนี้ก็มีเห็ด คุณตามาเดินทำอะไรแถวนี้คะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องไปตามหา pickaxe ก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยไปขุดนะคะคุณผู้ชม pickaxe อยู่ใส่ โบฮู มันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ แต่จริงๆเราก็เจอพวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นแถวๆนี้นะ เอาอันนี้ออกก่อน พิน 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 พิดีดิน พิน ชิชะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช้อะไรได้ ขาวๆนั่นอะไร เอาหิน สงสัยอยู่ตั้งนาน โอเค แต่เราได้บีมาแล้ว อุ๊ย หนู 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 เช็คก่อน โอ้ อันนี้ข้าวได้พอดี ปั๊บ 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 เอ้า เก็บซะแล้ว กดผิดน่ะ เฮ้ย เหนื่อยเลย อยู่ไหนแล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้นะ สกาโคร ผึ้งเต็มเลย เดี๋ยวเราเอาผึ้งไปใส่ตรงนู้นด้วยดีกว่า มันน่าจะใส่ได้นะ ใช่ไหม ที่มันเป็นรังตรงนู้นอะ place place โอเค อยากใต้ที่ขุดอะค่ะ โห ไม่น่าใช่ ชิชะ เดี๋ยวลองเอาผึ้งไปใส่ก่อนละกัน ผึ้งไปใส่แถวนี้ โชะจำได้ ไป แต่ถ้าใส่ไม่ได้ ก็ค่อยว่ากันนะ มันต้องได้สิ มันต้องได้ ผึ้งป่า อันก่อนที่เราเคยได้มามันเป็นผึ้งป่า อันนี้เราได้เป็นผึ้งเลย ผึ้งเฉยๆนะ นั่นอะไร อ๋อ รูหิน รินหูพาม เล่นคนเดียวด้วย ไป นี่เราก็ปักหมุดเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ปักทำไมก็ไม่รู้ กินโชะ ต้องการแรงจ้า ต้องการแรง มาแล้ว พี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆอะไรวะ นี่พุท bee smoker อะ แล้วเราจะใส่ bee เข้าไปยังไง นี่ fill up ไงล่ะ Fill up แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้าไปกี่ตัวละ ก็ fill up ไปเรื่อยๆอะเนาะ โห เต็มเลย ว้าว สวยเลยอะ ดูสิคุณผู้ชม โอ้โห ภาพอันงดงามนี้ น้องผึ้ง ที่ตอมฉัน สวยมาก สวยมาก very good very well โอเค นี่ไง นี่ไง ขึ้นละ 83 3 day to collect เท่าเทียมกันสุดๆ เดี๋ยวค่อยไปหาผึ้งมาใส่ใหม่ละกัน ถ้าเจออีกนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไว้ part หน้าเราจะมาหาคำตอบเรื่องที่ขุดกันนะ เราอยากจะข้ามไปเหมือนกันนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย